เอาละครับ ทุกคน มาละ โอ้โห ไอ้ดุก ไอ้ดุก อือหือ สวัสดีครับทุกคนครับป้านะครับครัวเมืองรถม้าครับผม วันนี้ทุกคนเพื่อนๆเราจะไป ดูครับวัตถุดิบเราอยู่ในหนองน้ำครับ เดี๋ยวเราจะไปจัดการจอมเบ็ดครับ เอาวัตถุดิบของเรามาครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นเมนูอย่างไปไปกันเลย ไปทุกคนมาดูวัตถุดิบของเขานะครับ เอาอย่างจอมมัน ดูรอดูรอ
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงครับ วัตวัตถุดิบธรรมชาติเนาะ ไม่ต้องสรรหานะครับ จ้งเบ็ดลงไปนี่
ตรงที่มันมี
แล้วก็ล้อครับผม เอาละครับ ทุกคน มาละ โอ้โห ไอ้ดุก ไอ้ดุก อือหือ
นี่คือนี่คือโลก
พอผลงานพอผลงาน นี่ครับ มาละเพื่อนๆ แน่ ไอ้ดุกครับ อืม โอ้ เอา โด หลายตัวแล้วเด้อ มามแล้วมามแล้วปลาดุกกินไข่มดแดง นี่ครับ เหมาวัตถุดิบนะครับ จอมป่าครับได้กับปลาดุกมาเดี๋ยวนี้ <laughs> ได้ปลาดุกกับเมนูปลาดุกกันเนาะแหมได้ง่ายอย่างเดียวไปพอกันเพื่อนๆตอนนี้ก็ ขอเก็บแต้มให้หลายๆแต้มหน่อย ห่อนก็ห่อน <laughs> นี่ครับทุกคนปลาดุกเขากกหั่นเรียบร้อยครับผมนี่อยู่ในนี้แหละครับ นี่ครับเครื่องผัดเผ็ดของเราครับน่กระชายครับพริกไทยเม็ดพริกครับผม แล้วก็นี่ครับจันจ่อครับโหระพาครับเอาหมกอีปอครับเพราะว่ามีหมกอีครับไปไปผัดเผ็ดกันครับทุกคนผัดเผ็ดปลาดุกครับผม ก่อนอื่นก็ บีบ น้ำมันหมูลงไปครับผม น้ำมันหมูครับ แล้วก็ เอาไปทำการผัดพริกแกงครับยี่ห้อก็ได้ครับใส่ไปเลยครับ นี่ นี่ คั่วพริกแกงนะครับเพื่อน เอาหอมๆนะครับ เอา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 ใส่น้ำไปหน่อย เดี๋ยวไม่ ออกมาอย่างสักอย่างแล้วเว้ย เอาไปเอาไป <coughs> แล้วก็ทีเด็ดของเราครับ ปลาดุกครับผม จอมมัน ไอ้ดุกไอ้ดุก นะ นี่ก็คนครับ นะ เอาออกกับควันเข้าตาเว้ยใส่เข้าไปอย่างเก่า นี่ครับรอสักครั้งครับผม เอากัน ที่กับผมผมไปหน่อย เดี๋ยวมาได้ มาทุกคนปรุงรสครับ น้ำปลาไปก่อนอ๋อ แล้วก็ ซอสหอยครับ เพิ่มความหนัวครับน้ำตาลเดี๋ยวกำเดือดเสาะกำ <laughs> เสาะกำ อืมดูครับชิ้นปลาดุกของเขาครับ โอ้โห หนัวขนาดนักหนัวขนาดนัก นี่ครับลาไปสักกำสักจำลำ นะ ต่อไปครับทุกคน เพิ่มความหวานนะครับ นะ แล้วก็ นี่ครับ ใส่ไปหมดเลย เดี๋ยวจะได้กินละ อือหือ โอ้โหผัดเผ็ด กินกับขนมเส้นนะครับวันนี้ขนมเส้นก็คือขนมจีนครับ ขนมไชน่า นะ โอ้น่ากินเนาะมาเที่ยวเนาะ
ครับ
ปลาสดๆครับ จอมมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม นี่ครับลากไปทำสักห้านาทีครับเดี๋ยวโหระพาครับจันจ่อปิดท้ายจบ ยิ้มมัน โอ้หน้ามันไล่หน้ามันไล่ นี่ทุกคน โหระพาครับกับจันจ่อยีลาใส่ไปเลย นะ จันจ่อนี่ก็แกงหมา <laughs> บ้านเฮามีครับ กินได้ครับโลกสวย นะ อืม ล้ำมือเตะเลยเนี่ย กินในถาดนะครับ ตักใส่ถาดไปเลย กินกันหลายคนครับ พอติ่งปลา นี่ครับมากินข้าวตอนกันครับ พอควงเขา วันนี้คว้าป่าอย่างเดียวนี่ <laughs> คนจำ
ลำแต่ไหนพี่น้อง
วันนี้มีผีเคียงด้วยหรอ
แบบนี้ครับ
ห่อนอยู่
ฮอด
เจ็บเจ็บเจ็บอือหือ มีเข้าครับ นี่ขนมจีนก็มีครับ ใครจะจัดขนมจีนก็ได้ครับ นะ ขอกลางดีน้อง <laughs>
ล้ำเลยนะครับ
ดูดูดูนี่อ๋อเต็มหม้อก็เต็มหม้อเต็มกะละมัง นี่ขนมจีนครับสำหรับคนชอบเส้น นี่คนมักเส้น
ในสิ่งนี้ หืม
นี่ครับทุกคน กับขนมจีนนะครับปลาดุกของเรา มันถึงไล่ นะ ลาดมา โหระพากระชายจันจอนี่ครับ มันตึงกูกันครับเปิ้งขนาด ดู นี่ทุกคน ครับขนมเส้นนะครับ ลำแต่นะเพื่อนๆมาเด้อ นี่ เต็มถาดเต็มถาดครับ ผัดเผ็ดปลาดุกครับกินข้าวตอนนะครับเพื่อนๆมาเด้อ นี่ครับแชมป์ของเราครับทอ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  แชมป์โลกแชมป์โลก น้องโต
ยังไปอินเลยนะ
นี่ทุกคนจะได้ทุกคนจะได้กับฟ้าทุกคนติดตามเพจนะครับครัวเมืองรถม้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับกับเมนู แกงเผ็ดปลาดุกครับผมแล้วป้ากันมาคลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณครับ